เพชรบอกแคนแฟนลำเพลินครับ เดี๋ยวมาฟังจากปากเสี่ยอาร์มนะครับ ว่าไทรถแห่สิมาฮอดตอนไหนนะครับผม
บ่มาแล้ว
บ่มาแล้ว
แม่น
โอ้ย เสียดายแล้วครับ แท้ๆ
หยอกเล่น
ตั๋วแท้ตั๋วเล่นครับ
ตั๋วเล่น
โอ้ย
นั่นแหละ บ่ให้มาก็สิมาคือเก่า
เนี่ยล่ะครับ สุดยอดครับ บ่มาบ่ได้เลยครับ เพราะว่าอีหล่าบอกแล้วว่าสิขึ้นไทรถแห่นะครับ มื้อนี้นะครับ
ขึ้นอีกเหรอ
ใช่
สงสารอีหล่า
แม่นครับ
แบบ
เสียง
มีเสียงเลย
โอ้ แต่ได้เบิ่งตอนที่ลาวฮ้องเพลง เพลงแรกบ่ที่ขึ้นนะ
ที่แชทบ่
บ่แม่น ไอ้เพลงอหย่างนะ ที่ขึ้นซ้อม
ไม่ได้มา
อ๋อ ธรรมดานะครับ มื้อคืนดึก เนี่ยครับ กะอันนี้อีกผู้หนึ่งนะครับผม
เสี่ยเอ็ม
เสี่ยเอ็มนะครับผม ประธาน
สวัสดีครับ ผม เสี่ยเอครับผม
ครับ
ไหน
ไออัดคลิปครับผม
โอ้
เดี๋ยวอีหล่ามาจังขึ้นเลย
ตอนนี้ไอ้นี่ครับ ตอนนี้ฝนหยุดรินแล้ว ว่าหันฝนรินซื่อ
แม่นครับ
ครับ กะมาพ่อเลยถนนเปียกก็ซื่อ
แม่นครับ ล้างขี้ฝุ่นเนาะ
ปลอดฝนเรียบร้อยแล้ว มาครับพี่น้อง บ่ตกแน่นอนครับมื้อนี้
เนี่ยครับ
มาม่วนกันหลายๆ
ฟังจากปากเสี่ยเอ็มเลยนะครับ เสี่ยเอ็มรับประกันครับ
ครับ รับประกัน ผมรับประกันเลย
ครับ
ครับ ไม่ตกแน่นอน
แม่นครับ
ตกแค่นี้แหละครับ แค่นี้แหละ บ่มีหยังแล้ว
ครับ ขอบคุณครับผม
มาให้กำลังใจบอสโจหลายๆ
แม่นครับผม
เล่นให้ฟรีแล้ว
ก็ได้ยินข่าวว่าหมานแท้ น้องอุ๋งอิ๋ง
จะขึ้นอีกบ่ แม่น
ได้แล้วแม่นบ่
เห็นอีหล่าบอกอยู่เด้ว่าอีหล่าสิขึ้นไทรถแห่อีก
อันนี้เสี่ยเอ็มเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับ
เนี่ยแหละครับ พอ
เสี่ยเอ็ม เสี่ยอาภิบาลแท้
หลังจากฝนหยุดตกนะครับ พี่น้องยูทูบเบอร์ JO1 JO2 ของเขาก็ได้ออกจากหม่องจากบ่อนนะครับ ออกมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง ครับผม <laughs> พี่น้อง หลัง
เป็น JO1 JO2 ขอให้เพื่อนได้ไหม
อันไหนครับ
สติ๊กเกอร์เมื่อกี้ เพื่อนมาด้วยกัน
แม่นแม่ ฝากแน่เด้อครับ
ให้เพื่อน ฝากแค่เบาก็มีแค่ว่าเขาไม่เป็น JO1
จักคนครับ จักคน เอ้า แม่ยังไม่ได้ไปเนาะ ไปอยู่ทางไหน ไปอยู่ทางไหน อยู่ทางไหนกันมา นี่เนาะ นี่แหละครับพี่น้อง พอฝนหยุดตกนะครับ เหล่ายูทูบเบอร์เขาก็ได้ออกมาแล้วครับผม
คือหยังก่อน ออกมาคือกบคืออึ่งนี่บ่
แม่นครับ ออกมาคือกบคืออึ่งนี่แหละครับ มาหา
แม่งเมาออกหากินนี่บ่ โอ้โห
มาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลินเต้ยสะเดิดครับหน่วย2กลับมาประจำการแล้วมาให้ความสุข ความสนุกสนาน กับพ่อแม่พี่น้องนะครับเป็นบอกแคนแฟนลำเพลินนะครับ แล้วก็ อันนี้หน่วย2นะครับนี่พี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งหน่วยหนึ่งนะพี่น้อง
ช่วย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 
คุณครับหน่วยหนึ่งกับยุพุ่นครับผมอยู่หลังรถ อยู่หลังรถอีหยังนะ อยู่หลังรถสังกะสีนะพี่น้อง
มีแนวพี่ประจวดอย่างเดียวครับ
จวดอย่างเดียวเลยนะ
รถสังกะสีกลับมาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องเตรียมความ
โอ้สายด้วยครับเบิ่งดีๆครับ
เตรียม ความมวลความซืนได้เลยพี่น้อง
ยูทูบเบอร์เฒ่ามาทั้งพี่เด้อ
โอ้สี
ยูทูบเบอร์สว อย่าไปแล่นน้ำเล็กน้อยเขามันจะเป็นแนวเงิน
กะสิได้หนีดอกเด้อครับเด้อ
อยากเที่ยวออกไปทางเงินก่อนค่ะ
สิได้หนีดอก
ไปเลยค่ะ พอดีเขาแค่ตรงใจรถแค่ใจ
น้องนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ้งนะครับ บรรยากาศนะพี่น้องบรรยากาศจะโอ้โหสุดยอด ซุ่มเย็นครับ ตกมาล่างหน้าดินนะครับผม นี่พี่น้อง มาแล้วครับรถแห่เฮามาแล้ว โอ้ยคนก็เริ่มทยอยกันเข้ามานะครับผู้ร้านค้าร้านขายผู้สนับสนุนนะครับ M150 นะครับกะทิ อร่อยดีนะครับกลับมาประจำการแล้วของแจกของแถมก็มีมาให้พ่อแม่พี่น้อง ที่มาในงานนะครับผม ครับอันนี้ก็เสี่ยอาร์มนะครับก็กำลังปรึกษากับ พี่มาเดียวนะครับผมมารถไทยรถแห่สิ จอดหมองใดสถานที่หมองใดเนาะพี่น้อง นี่กำลังจัด ว่าสิหมองเก้าบ่หรือหมองใดเนาะนี่ มาแล้วครับพี่น้องไทยรถแห่มาแล้วครับโอ้ย มาแล้วครับอยู่ปากทาง จะรออยู่พี่น้อง ครับทีมไล่นะครับทีมไล่กลับมาแล้วพี่น้อง
รถทีมไลฟ์สดเฮาจอด มาจอดหลังนี้เลยได้บ่ ถอยหลัง
พี่น้องไปเบิ่งไทรถแห่
นะครับ ไปเบิ่งไทรถแห่ตามเสี่ยเอ็มไปเลยครับ เอา
มาเลยครับผม
เนี่ย
มาแล้ว มาแล้ว ไทรถแห่มาฮอดแล้ว
จอดเลยครับ
ก็เป็นครั้งที่สองครับ ไทรถแห่ได้มาเล่นเปิดฤดูกาลกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้อง
งวดว่างหันมันออก
เป็นเกียรติและดีใจเป็นอย่างยิ่ง
งวดว่างหันออกตัวหน้าตัวหลังครับผม
ออกตัวหน้าเนี่ย แต่ว่าสลับกันหน่อย ไอ้ตัวหลังสลับกันหน่อยนึงครับผม
ตัวหลัง เนี่ยพี่น้อง อีหล่าสิขึ้นอีกรอบนึง ก็สิเป็นตัวหน้าได้เนาะบัดนี้
เป็นไง ไม่สบาย กินยายังนี่ กินยาแล้วมาถึงแล้วกินยาได้ เดี๋ยวง่วงเนาะ
พี่น้อง มาแล้วครับ ไทรถแห่นะครับ ของเสี่ยอาร์มนะครับ สนับสนุนโดยเสี่ยอาร์มนะครับ มาช่วยกันช่วยงานของบอสนะครับ เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม นี่พี่น้อง พี่น้อง ฝนก็ได้หยุดตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ นี่ครับ บรรยากาศ โอ้ นี่ก็รถพระนะครับ รถพระของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพี่น้อง แล้วก็รอให้เพิ่นเอารถออกมานะครับ
มาปางครับพี่น้อง มาปาง
พี่น้องเอ้ย มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว แมวล่านะครับผม อิหยัง เอาให้เพิ่นรถ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังจ้ะ
เริ่มย่อยๆ มาอีกแล้วจ้ะ
บังบ่นี่ บังบ่นี่
บังกันแล้ว รถกันแม่
เป็นหยังก็ไปอยู่ข้างหลัง
ไปทางไหนครับ บังทางไหน ไปพี้หรือไปพี้ โอ้ย อยู่ไสก็ได้เนี่ย
เนี่ยแหละเนาะพี่น้อง ผู้ใด
ไปไกลๆ อยู่ที่
อย่าลืมเด้อ ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามานะครับ รถแห่ก็ได้มา พี่น้อง รถแห่เพิ่นก็กำลังสิหาหม่องจอดนะครับ หม่องจอดหม่องเซาเนาะพี่น้อง ได้มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็สิได้ทำการเช็คซาวด์ ทำการแสดงแสงสีเสียง ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ภายใต้แบรนด์ของเครื่องเสียงของวงใหญ่นะครับ อภิมหาศาลซาวด์ครับ APS and System นะพี่น้อง เอา ก็คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าว่ากันใหม่ ให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนทุกคนครับ สวัสดีครับ